เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งไปไหนมีโปรโมชั่นตอนท้ายนะคะ สวัสดีค่ะเจอกับเปียโนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแว่นตาคุณหนุ่มเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกรอบแว่น BOLON ที่ร้านแว่นตาคุณหนุ่มกันเลยนะคะ คือกรอบแว่น BOLON นะคะ มีหลายสไตล์มากเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเลย เราจะไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกรอบแว่นอันแรกกันเลยนะคะ อันแรกก็คือเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ นี่ตัวนี้ค่ะเป็นทรงเรียบหรูดูแพง ราคาย่อมเยา มันสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นทรงสุภาพนิดนึงนะคะ ไม่แฟชั่นเกินไป อันที่สองนะคะก็จะเป็นทรงแคทนิดนึงนะคะ เป็นหางชี้ขึ้นมา อันนี้เป็นสีดำนะคะ หางก็จะเชิดๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะโอเค อันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ หรือเปล่า อันที่สามก็จะเริ่มมีเป็นแบบแฟชั่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นสี rose gold นะคะ อันนี้เป็นตัดหลายเหลี่ยมนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย สี rose gold นะคะ ก็จะทำให้หน้าสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นแว่นออกแนว อันนี้ไม่ถึงกับกลมนะคะ แล้วก็อันนี้มีหลายเหลี่ยมมากเลย ไหนเรามานับดูซิว่ามีกี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยมเลยนะคะ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ใส่แล้วรอดนะคะ อันนี้นะคะถ้าใครชอบเหลี่ยมเยอะๆทรงนี้ก็เหมาะนะคะ ต่อไปเป็นแว่นลายกระค่ะ ลายกระก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็รอดเหมือนกัน อันนี้ก็จะแนวเด็กเนิร์ดนิดนึงนะคะ แต่เราอาจจะไม่ใช่ อันต่อไปนะคะไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ เป็นกรอบแว่น เอออาจจะเรียกว่าเป็นผีเสื้อก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นรอยหยักเหมือนผีเสื้อแบบนี้ แล้วก็แว่นนะคะเป็นสีขาว นี่ค่ะ ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อุ้ยป้ายราคาเอาลงมานิดนึง อันนี้ก็จะแฟชั่นเยอะนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบสไตล์แฟชั่น อันนี้นะคะก็จะเป็นซอลองเอ็นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันซิว่าจะรอดหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็รอดเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบใสๆข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นโลหะข้างบนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันมีเยอะกว่านี้นะคะ ในตู้ แต่ก็มาใส่ทุกอันก็คงไม่ไหว อันนี้ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นเดียวกับตัวนี้เลยนะคะ ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ แต่นี้เป็นสีดำนะคะ นี่เป็นสี rose gold แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ก็จะสีดำเรียบๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัดสีทองนิดๆ อีกอันนึงก็จะเป็นแว่นBOLONทรงเหลี่ยมนะคะ นี่ อันนี้จะคล้ายกับตัวแรกที่ขายดีของที่ร้าน แต่นี้จะเป็นทรงออกกลมนิดนึง ส่วนนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมนิดนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ มาลองใส่อันสี่เหลี่ยมให้ดูกันเลย นี่ อันนี้นะคะก็สวยไปอีกแบบนะคะ ค่ะแว่นอันนี้นะคะก็จะเป็นผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็ดี นี่นะคะเป็นแว่นทรงเหลี่ยมแบบมีคิ้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแป้นสีดำแบบนี้นะคะ ทางร้านก็จะเปลี่ยนเป็นแป้นใสให้ได้นะคะ ทรงก็จะประมาณนี้เลย ตึ้ง ก็ สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าใส่แบบมีคิ้วนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแถมให้อีกอันนึงดีกว่า เป็นแว่นกันแดดนะคะ นี่นะคะขาวสวยเก๋ดูดี มีระดับนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาใส่ดูกันนี่ ทัดหัวแบบนี้เรียกทัดหัวหรือเปล่า เออทัดแบบนี้มันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวของอย่างเดียว แต่เรามีโปรโมชั่นมาแจกให้ทุกคนด้วยค่ะปรบมือ เพียงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้และ capture วิดีโอที่กำลังชมอยู่นี้ รับโปรโมชั่นไปเลย คือซื้อกรอบBOLONแถมฟรีเลนส์บลูกรองแสงสีฟ้ามูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองค่ะ อย่ามัวรอช้ารีบดิ่งเข้ามาที่ร้านแว่นตาคุณหนุ่มเพชรบูรณ์ปากทางเข้าตลาดโพจันทร์วงเวียนน้ำพุนะคะ แล้วเจอกันค่ะ